เมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ทาง ThaiPBS เนี่ยได้มีการรายงานข่าวที่มีพาดหัวว่าจับโป๊ะซอฟต์พาวเวอร์ปลากุเลาเค็ม ขึ้นโต๊ะผู้นำเอเปกไม่ได้มาจากตากใบ สืบเนื่องมาจากกรณีที่สำนักข่าวต่างๆนะครับรายงานข่าวเกี่ยวกับเมนูที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดให้กับผู้นำที่จะเข้าร่วมการประชุมเอเปกที่จะมาถึง โดยหนึ่งในเมนูนั้นเนี่ยนะครับมีส่วนประกอบของปลากุเลาเค็ม ซึ่งมาจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส โดยในรายงานของ ThaiPBS นะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการขายอาหารทะเลจำนวน เก้า ร้านในอำเภอตากใบ ซึ่งกล่าวไปในทางเดียวกันนะครับว่าไม่มีใครมาซื้อปลากุเลาเพื่อนำไปจัดเลี้ยงในกรุงเทพเลย อีกทั้งนะครับในรายงานเนี่ยผู้ประกอบการยังแสดงความไม่พอใจนะครับที่มีการใช้ชื่อปลากุเลาเค็ม ทั้งที่ไม่ได้มาจากอำเภอตากใบจริงๆ โดยในประเด็นนี้นะครับทาง ThaiPBS เนี่ยถึงกับใช้คำว่าจับโป๊ะเลยทีเดียวทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาก็ได้มีการโต้แย้งจากฝั่งผู้จัดงานว่าข่าวนี้เนี่ยไม่เป็นความจริง โดยเชฟจุมพลแจ้งไพร Executive Chef จากร้านอาหารไทยชื่อดังที่ได้มิชลินสตาร์ถึง สอง ดาวนะครับ ซึ่งรับหน้าที่เป็นหัวหน้าเชฟในงานเลี้ยงผู้นำเอเปกเนี่ยได้กล่าวว่าปลากุเลาเค็มในข่าวนะครับมาจากตากใบจริงๆ โดยสั่งจากร้านปลากุเลาเค็มตากใบป้าอ้วนนะครับ ซึ่งเป็นสินค้า โอท็อป ห้า ดาว และได้มาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนน่าเชื่อถือหรือมผช ซึ่งทางร้านป้าอ้วนเนี่ยก็ได้มีการยืนยันจริงๆนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้มาซื้อปลากุเลาเค็มไปชิม แต่ด้วยการที่ทีมงานของเชฟนะครับสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ และทางร้านเองก็มีลูกค้าสั่งซื้อวันละหลายหมื่นบาททำให้ทางร้านเนี่ยไม่ทันได้ตรวจสอบว่าคำสั่งซื้อไหนมาจากที่ใด สรุปคือจากการที่ ThaiPBS นะครับต้องการจะจับโป๊ะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ThaiPBS นั้นถูกจับโป๊ะเสียเอง เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มาจากความประมาทเลินเล่อของ ThaiPBS เพียงอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากอคติและความเอ็นเอียงของบุคลากรใน ThaiPBS ด้วยหรือไม่ เพราะทาง ThaiPBS เนี่ยเลือกที่จะไม่ติดต่อไปยังเชฟชุมพลนะครับ อีกทั้งยังรายงานข้อมูลที่ไม่เป็นจริงสู่สาธารณชน มันจึงทำให้คนสงสัยว่า ThaiPBS เนี่ยได้ตั้งธงเอาไว้แล้วหรือเปล่า สื่อที่ดีที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะที่มาจากภาษีประชาชนอย่าง ThaiPBS เนี่ยก็ไม่ควรจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ใช่ไหมล่ะครับ สมมุติถ้าเป็นสื่อเอกชนเนี่ยการรายงานข่าวที่ผิดพลาดไม่อยู่บนข้อเท็จจริงอย่างนี้บ่อยๆ ก็คงจะถูกพิจารณาไล่ออกไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ ThaiPBS เนี่ยทำให้เห็นเป็นประจำ การนำเสนอข้อมูลของสื่อเนี่ยควรจะตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับ ไม่ใช่การตั้งธงเพื่อโจมตีใครหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถ้า ThaiPBS ยังมีพฤติกรรมเช่นนี้ ก็จะกลายเป็นว่าประเทศเรามีสื่อเลือกข้างที่มาจากภาษีประชาชน ไม่ต่างจากสื่อเลือกข้างเจ้าอื่นๆ เช่นนี้แล้วประชาชนจะไปหวังพึ่งสื่อสาธารณะได้ที่ไหนอีก